ฟังธรรมให้ใจสงบ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อส่งแรงใจร่วมทางธรรมด้วยกันนะครับ งานศพคือสถานที่ที่รวมความโศกเศร้าและความอาลัยไว้มากที่สุด แต่คุณทราบไหมครับว่า ท่ามกลางบรรยากาศที่หม่นหมองนั้น มีกฎเหล็กที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ โบราณเตือนไว้ว่า ไปงานศพอย่าถือของสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะของบางอย่างในมือคุณ อาจเปรียบเสมือนบัตรเชิญชั้นดี ที่เชื้อเชิญให้วิญญาณผู้ตาย หรือสิ่งลี้ลับที่สิงสถิตอยู่ในวัด ตามติดคุณกลับบ้านไปด้วย วันนี้เราจะมาเปิดตำราอาถรรพ์กับของสามสิ่งต้องห้าม ที่หากคุณเผลอติดตัวไป คุณอาจไม่ได้กลับบ้านเพียงลำพัง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราว ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความเชื่อ และเรื่องลี้ลับที่อยู่ใกล้ตัวเราที่สุด ในหัวข้อ ของสามอย่างห้ามนำไปงานศพเด็ดขาด ขอยกตัวอย่างเรื่องเล่าด้วยครับ การไปร่วมงานศพถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สำคัญของสังคมไทย เป็นการแสดงความไว้อาลัยและให้เกียรติผู้วายชนม์ แต่ในอีกมุมหนึ่ง งานศพคือจุดรวมของพลังงานหยิน หรือพลังงานความตายที่เข้มข้นที่สุด คนโบราณท่านช่างสังเกตและมีความละเอียดอ่อนในเรื่องของพลังงาน ท่านจึงบัญญัติข้อห้ามต่างๆ ไว้มากมาย ไม่ใช่เพียงเรื่องกาลเทศะหรือมารยาททางสังคมเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยทางจิตวิญญาณด้วย เพราะของบางอย่างโดยธรรมชาติของมันแล้ว มีคุณสมบัติในการดึงดูด สะท้อน หรือขัดแย้งกับพลังงานวิญญาณ หากเราพกพาเข้าไปในเขตปริมณฑลของพิธีศพ มันอาจก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน หรือทำให้ดวงตก เจ็บป่วยไข้โดยไร้สาเหตุ วันนี้เราจะมาเจาะลึกของต้องห้ามสามอย่างนี้ พร้อมเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง ที่จะทำให้คุณต้องขนลุก และเราจะเริ่มกันที่สิ่งของชิ้นแรกที่ดูเหมือนจะธรรมดาที่สุด แต่มีอานุภาพดึงดูดสายตาและวิญญาณได้มากที่สุด ของต้องห้ามชิ้นที่หนึ่งคือ ของใช้หรือเครื่องประดับที่มีสีแดงสดครับ ท่านอาจจะแย้งว่า สมัยนี้เขาไม่ถือกันแล้ว ใส่ชุดดำแล้วมีเครื่องประดับแดงนิดหน่อยคงไม่เป็นไร แต่ในทางไสยศาสตร์และพลังงาน สีแดงคือสีของธาตุไฟ และสีของเลือด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิตที่รุนแรง ในขณะที่งานศพคือสีขาวดำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสงบและความตาย การนำวัตถุสีแดงสดเข้าไปในงานศพ เปรียบเสมือนการจุดไฟกองใหญ่ ท่ามกลางความมืดมิด มันจะโดดเด่นผิดปกติในสายตาของวิญญาณ ไม่ใช่แค่วิญญาณผู้ตายนะครับ แต่รวมถึงสัมภเวสี วิญญาณเร่ร่อนที่มารอรับส่วนบุญในวัดด้วย พวกเขาจะจับจ้องไปที่จุดสีแดงนั้น เพราะมันสะดุดตาและมีพลังงานที่แตกต่างจากสิ่งแวดล้อมอย่างสิ้นเชิง การเป็นจุดสนใจในโลกวิญญาณไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยครับ เพราะมันหมายถึงการตกเป็นเป้าหมายของการขอส่วนบุญ หรือแย่กว่านั้นคือการตามติด มีเรื่องเล่าที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าคุณดา คุณดาเป็นสาวสังคมที่ชอบแต่งตัวทันสมัย วันหนึ่งเธอต้องไปงานศพของญาติห่างๆ ด้วยความเร่งรีบ เธอจึงหยิบพัดผ้าลูกไม้สีแดงสดติดมือไปด้วย เพราะอากาศร้อนและเธอหาพัดอันอื่นไม่เจอ เธอคิดว่าแค่พัดอันเดียวคงไม่เป็นไร ใส่ชุดดำสุภาพก็พอแล้ว เมื่อไปถึงศาลาวัด บรรยากาศก็เป็นไปตามปกติ พระสวดอภิธรรม แขกเรือก็นั่งฟังสวดมนต์ คุณดาก็หยิบพัดสีแดงขึ้นมาพัดคลายร้อน ท่ามกลางแขกที่แต่งกายชุดหวายขาวดำ พัดสีแดงนั้นดูโดดเด่นสะดุดตามาก ระหว่างที่พระกำลังสวด คุณดาเริ่มรู้สึกแปลกๆ เธอรู้สึกเหมือนมีสายตานับสิบสิบกู้จ้องมองมาที่เธอ ไม่ใช่สายตาของคนในงานนะครับ แต่เป็นความรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ เหมือนมีคนมายืนหายใจรดต้นคอ ทั้งที่ด้านหลังเธอเป็นเสาศาลา ไม่มีใครนั่งอยู่
ความรู้สึกอึดอัดนั้นทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงช่วงที่ต้องลุกไปวางดอกไม้จันทน์เผาหลอก คุณดาก็ถือพัดสีแดงนั้นไปด้วย จังหวะที่เธอเดินผ่านหน้าโลงศพ จู่ๆ เธอก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง เหม็นเหมือนหนูตาย ลอยมาเตะจมูก ทั้งที่คนอื่นไม่มีท่าทีว่าจะได้กลิ่น เธอเริ่มหน้ามืด วิงเวียนคล้ายจะเป็นลม จนต้องรีบเดินลงจากเมรุมานั่งพัก พอกลับมาถึงบ้าน คืนนั้นเอง เหตุการณ์สยองขวัญก็เริ่มต้นขึ้น คุณดารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะเป็นไข้ พอเคลิ้มหลับไป เธอฝันเห็นเงาดำ รูปร่างสูงใหญ่ ยืนอยู่ที่ปลายเตียง ในมือของเงานั้นถือพัดสีแดงของเธออยู่ เงานั้นค่อยๆ โบกพัดช้าๆ แล้วพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า ขอยืมหน่อยนะ สีสวยดี คุณดาสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ เหงื่อท่วมตัว ทั้งที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำ วันต่อมา อาการไข้ของคุณดาไม่ลดลงเลย เธอไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา แต่เธอกลับรู้สึกหนาวสั่นจากข้างในตลอดเวลา และที่น่ากลัวคือ ทุกครั้งที่เธอมองไปที่พัดสีแดงอันนั้น เธอจะเห็นเหมือนมีรอยนิ้วมือสีดำจางๆ ติดอยู่ที่ด้ามพัด ทั้งที่เธอเช็ดทำความสะอาดแล้ว สุดท้าย คุณแม่ของคุณดา ซึ่งมีความรู้เรื่องโบราณ ทราบเรื่องเข้าจึงนำพัดอันนั้นไปทำพิธีทิ้งที่วัด และให้คุณดาอาบน้ำมนต์ธรณีสาร อาการป่วยจึงค่อยๆดีขึ้น เพราะอาจารย์ที่วัดทักว่า โยมถือไฟเข้าวัด ผีมันหนาว มันก็อยากได้ไออุ่น มันเห็นสีแดง มันก็นึกว่าของมัน นี่คือบทเรียนราคาแพงว่า ของสีแดงสด ไม่ควรนำไปงานอวมงคลเด็ดขาด เพราะมันคือสื่อล่อเป้าชั้นดี เรามาต่อกันที่ของต้องห้ามชิ้นที่2ครับ สิ่งนี้เป็นของใช้ส่วนตัวที่ผู้หญิงหลายคนมักพกติดกระเป๋า และเผลอหยิบออกมาใช้โดยไม่รู้ตัว นั่นคือกระจกเงา โดยเฉพาะกระจกตลับแป้ง หรือกระจกพกพาบานเล็กๆ ในทางฮวงจุ้ยและไสยศาสตร์ กระจกคือประตูมิติ หรือช่องทางเชื่อมต่อระหว่างโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ โบราณท่านห้ามเด็ดขาด ไม่ให้ส่องกระจกในงานศพ หรือพกกระจกบานใหญ่เข้าไป เพราะเชื่อว่ากระจกมีคุณสมบัติในการดูดซับและกักขังวิญญาณ หากเราเผลอหยิบกระจกขึ้นมาส่องในขณะที่วิญญาณกำลังล่องลอยอยู่ เงาของวิญญาณอาจจะมาปรากฏในกระจก หรือร้ายกว่านั้น เขาอาจจะใช้กระจกของเราเป็นที่หลบซ่อน และติดสอยห้อยตามเรากลับบ้านมาด้วย เรื่องของกระจกนี้มีตำนานเล่าขานและเรื่องจริงที่น่าขนลุกมากมายครับ ปกติแล้ว ในงานศพที่บ้าน เขาจะมีการคลุมกระจกเงาทุกบานในบ้านด้วยผ้าทึบ เพื่อป้องกันไม่ให้วิญญาณผู้ตายตกใจเมื่อเห็นสภาพศพตัวเอง หรือป้องกันไม่ให้วิญญาณถูกดูดเข้าไปติดอยู่ในกระจก แต่สำหรับแขกที่มาร่วมงาน เรามักจะลืมข้อนี้ไป มีเรื่องเล่าของวัยรุ่นสาวคนหนึ่งชื่อน้องจอย เธอไปร่วมงานศพเพื่อนสนิท ด้วยความห่วงสวยและกลัวหน้ามัน ระหว่างที่นั่งฟังสวดอภิธรรม เธอจึงหยิบตลับแป้งพับที่มีกระจกในตัวขึ้นมาส่อง เพื่อเติมหน้า การกระทำนี้ดูเหมือนปกติในชีวิตประจำวัน แต่ในสถานที่ที่มีพลังงานความตายหนาแน่น มันคือการเปิดประตูรับสิ่งลี้ลับโดยตรง ขณะที่น้องจอยกำลังส่องกระจกทาปากอยู่นั้น เธอก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างในเงาสะท้อนของกระจกบานเล็ก ในมุมขวาบนของกระจก ปรากฏเป็นใบหน้าของใครบางคนกำลังชะโงกหน้ามองข้ามไหล่เธอมาจากด้านหลัง ใบหน้านั้นซีดขาว ดวงตาลึกโหล และที่สำคัญคือ มันคือใบหน้าของเพื่อนที่ตายไปแล้ว ที่กำลังนอนอยู่ในโลง น้องจอยตกใจสุดขีด กรีดร้องลั่นศาลา และขว้างตลับแป้งทิ้งลงพื้นจนกระจกแตกกระจาย สร้างความแตกตื่นให้กับแขกทั้งงาน ผู้ใหญ่ต้องรีบเข้ามาดูและพาตัวเธอออกไปสงบสติอารมณ์ แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะหลังจากกลับบ้านไป น้องจอยเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ เธอไม่กล้าส่องกระจกอีกเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจกห้องน้ำหรือกระจกหน้าต่าง
น้องจอยเล่าให้แม่ฟังว่า ทุกครั้งที่เธอเผลอมองกระจก เธอจะเห็นเพื่อนคนนั้นยืนยิ้มเย็นๆอยู่ข้างหลังเธอเสมอ ไม่ว่าจะในห้องนอนหรือห้องน้ำเพื่อนคนนั้นไม่ได้มาทำร้าย แต่มาด้วยความยึดติด วิญญาณเพื่อนอาจจะคิดว่า การที่น้องจอยส่องกระจก คือการเรียกหาหรือเปิดช่องให้เขาได้สื่อสาร การที่กระจกแตกในงานศพ ก็ถือเป็นลางร้ายซ้ำสอง เหมือนเป็นการทำลายเกราะป้องกันของตัวเองทำให้ขวัญหนีดีฟอ จิตใจอ่อนแอ เปิดช่องให้สิ่งลี้ลับเข้าแทรกแซงได้ง่ายขึ้น พ่อแม่ต้องพาน้องจอยไปทำพิธีเรียกขวัญ และทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เพื่อนชุดใหญ่ พร้อมทั้งขอขมาที่ได้ล่วงเกิน หรือทำสิ่งไม่สมควรในงานศพ บทเรียนจากเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กระจกเงาไม่ใช่แค่ของใช้ แต่มันคือวัตถุอาถรรพ์ในบางสถานการณ์ หากจำเป็นต้องพก ควรเก็บไว้ในกระเป๋าให้มิดชิด ไม่ควรหยิบขึ้นมาส่องในเขตวัด หรือในขณะที่มีพิธีกรรม หากต้องการแต่งหน้าหรือเช็คความเรียบร้อย ควรไปทำในห้องน้ำที่มีไฟสว่าง และห่างไกลจากศาลาตั้งศพ เพราะเราไม่รู้เลยว่า ในจังหวะที่เราส่องกระจกนั้น มีดวงวิญญาณดวงไหนกำลังมองหาทางออก หรือมองหาที่พึ่งอยู่ เงาสะท้อนของเราอาจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดพวกเขาให้เข้ามาใกล้ จนกลายเป็นการพาผีกลับบ้านโดยไม่ตั้งใจ เราเดินทางมาถึงของต้องห้ามชิ้นที่ 3 ครับ สิ่งนี้อาจจะฟังดูขัดแย้งกับความรู้สึกของคนเล่นของ หรือคนที่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ นั่นคือ เครื่องรางของขลังสายพราย หรือวัตถุมงคลที่มีส่วนผสมของภูตผี เช่น กุมารทอง หุ่นพยนต์ น้ำมันพราย หรือตะกรุดสายดำ หลายท่านอาจจะคิดว่า พกของขลังไปงานศพน่าจะดี จะได้ช่วยกันผี แต่ต้องแยกแยะนะครับ ถ้าเป็นพระเครื่องหรือวัตถุมงคลสายพุทธคุณ อันนั้นพกได้เพื่อคุ้มครองตัว แต่ถ้าเป็นสายพรายที่มีดวงจิตวิญญาณสิงสถิตอยู่ การนำไปงานศพ คือการพาผีไปเจอผี
ซึ่งมักจะจบไม่สวยครับ เพราะวิญญาณในเครื่องรางกับวิญญาณเจ้าที่วัด หรือวิญญาณคนตาย อาจจะไม่ถูกกันหรือเกิดการปะทะพลังงานกัน ต้องเข้าใจว่า วัดมีเทวดาอารักษ์ มีเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลความสงบเรียบร้อย การที่เราพกพาพรายหรือวิญญาณอื่นเข้าไป เปรียบเสมือนการพกอาวุธ หรือพาคนแปลกหน้าบุกรุกเข้าไปในบ้านคนอื่น เจ้าที่อาจจะไม่พอใจ และกักขังพรายของเราไว้ หรือทำให้เครื่องรางนั้นเสื่อมฤทธิ์ อีกกรณีหนึ่งคือ วิญญาณผู้ตายที่เพิ่งเสียชีวิตใหม่ๆ ซึ่งมีพลังงานที่แปรปรวน และมีความสับสนสูง หากมาเจอกับกุมารทองหรือพรายที่เราเลี้ยงไว้ อาจจะเกิดการชักชวนหรือดึงดูดกัน ทำให้วิญญาณผู้ตายตามติดเครื่องรางนั้นกลับมาบ้านเรา แทนที่จะไปสู่สุคติ มีเรื่องเล่าของเซียนพระคนหนึ่ง ชื่อคุณเอก แกชอบสะสมเครื่องรางสายพรายมาก วันหนึ่งแกไปงานศพเพื่อนสนิท โดยพกกุมารทององค์โปรดใส่กระเป๋าเสื้อไปด้วย ด้วยความเคยชินที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แกคิดว่าพาลูกชายไปเที่ยวก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่พอเข้าไปในศาลาวัด บรรยากาศรอบตัวคุณเอกก็เปลี่ยนไป หมาวัดที่นอนอยู่ดีๆ ก็ลุกขึ้นมาเห่ากรรโชกใส่คุณเอกเป็นระยะระยะ ทั้งที่ไม่เคยเห่าใคร คุณเอกเริ่มรู้สึกหนักบ่า เหมือนมีใครมาขี่คอ และที่น่าตกใจคือ กุมารทองในกระเป๋าเสื้อ เกิดอาการสั่นดุกดิกดุกดิกจนรู้สึกได้ เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง หรือกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง
ตลอดเวลาที่อยู่ในงาน คุณเอกรู้สึกกระวนกระวายใจมาก เหงื่อแตกพลักๆ พอพระสวดจบ แกก็รีบขอตัวกลับทันที พอขึ้นรถขับออกมาได้สักพัก แกได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ดังมาจากเบาะหลัง ทั้งที่แกนั่งมาคนเดียว เสียงร้องนั้นไม่ใช่เสียงกุมารทองลูกชายแกที่คุ้นเคย แต่เป็นเสียงเด็กที่ฟังดูโหยหวนและเจ็บปวด พอถึงบ้าน คุณเอกรีบนำกุมารทองออกมาดู ปรากฏว่า องค์กุมารมีรอยร้าวเกิดขึ้นที่ฐาน ทั้งที่ไม่ได้ตกหล่น แกจึงรีบไปปรึกษาอาจารย์ที่นับถือ อาจารย์บอกว่า เอ็งพาเขาไปที่อโคจร เจ้าที่วัดเขาแรง เขาไม่ให้เข้า แถมยังมีวิญญาณเร่ร่อนในวัด พยายามจะมาแย่งที่อยู่กุมาร เอ็งโชคดีนะ ที่แค่กุมารร้าว ถ้าหนักกว่านี้ เอ็งอาจจะโดนดีเข้าตัว เรื่องของคุณเอกสอนให้รู้ว่า สถานที่อย่างงานศพและวัด มีกฎเกณฑ์ของโลกวิญญาณที่เรามองไม่เห็น การพกพาสิ่งที่มีดวงจิตอื่นเข้าไป เป็นการสร้างความวุ่นวายและขัดแย้งในมิติพลังงาน หากจำเป็นต้องไปงานศพ ควรปลดเครื่องรางสายพรายเก็บไว้ที่บ้าน พกไปได้เฉพาะพระเครื่องหรือวัตถุมงคลสายเทพ สายพุทธคุณที่มีรังสีแห่งความเมตตาและคุ้มครองป้องกันภัยเท่านั้น เพราะพระพุทธคุณจะช่วยแผ่เมตตาให้วิญญาณสงบลง แต่สายพรายจะไปกระตุ้นให้เกิดความวุ่นวาย การเคารพสถานที่และเคารพดวงวิญญาณผู้ตาย คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับ หลังจากที่เราทราบถึงของต้องห้ามทั้ง 3 อย่างแล้ว คือ 1. ของสีแดงสด 2. กระจกเงา และ 3. เครื่องรางสายพราย สิ่งสำคัญต่อมาคือการปฏิบัติตัวหลังจากกลับจากงานศพ เพื่อความไม่ประมาท แม้เราจะไม่ได้พกของต้องห้ามไป แต่เราอาจจะเผลอไปสัมผัส หรือรับพลังงานลบมาโดยไม่รู้ตัว กฎเหล็กก่อนเข้าบ้านคือ อย่าเพิ่งเข้าบ้านทันทีครับ ให้แวะที่อื่นก่อน เช่นปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อ หรือที่ที่มีแสงสว่างและผู้คน เพื่อเป็นการหลอกผี หรือสลัดพลังงานที่เกาะติดมาให้หลุดออกไป หรือทำให้สับสนทิศทาง
เมื่อถึงหน้าบ้าน หากที่บ้านมีน้ำมนต์หรือน้ำผสมมะนาว ให้ล้างหน้า ล้างมือ ล้างเท้าก่อนก้าวเข้าประตูบ้าน เชื่อกันว่า ความเปรี้ยวของมะนาวและพุทธคุณในน้ำมนต์จะช่วยชำระล้างเสนียด หรือสิ่งอัปมงคลที่ติดมาได้ และเมื่อเข้าบ้านแล้ว ให้รีบอาบน้ำสระผม เปลี่ยนเสื้อผ้าทันที เสื้อผ้าที่ใส่ไปงานศพ ให้แยกตะกร้าซักใหญ่ อย่าเอาไปปนกับเสื้อผ้าปกติ หรือเอาไปแขวนไว้ในห้องนอน เพราะละอองพลังงานความตายอาจจะยังตกค้างอยู่ การชำระล้างร่างกายให้สะอาด คือการรีเซ็ตพลังงานของเราให้กลับมาสดใส แข็งแรง พร้อมรับวันใหม่ บทสรุปเรื่องของ3อย่างห้ามนำไปงานศพแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อให้ท่านเกิดความหวาดกลัว จนไม่กล้าไปร่วมงานศพนะครับ แต่เพื่อให้ท่านมีความรู้เท่าทัน และมีความละเอียดอ่อนในการใช้ชีวิตมากขึ้น งานศพคือการไปส่งคนตายเป็นครั้งสุดท้าย เราควรไปส่งด้วยความเคารพ สงบ และปลอดภัย การระมัดระวังเรื่องสิ่งของที่นำติดตัวไป เป็นกุศโลบายที่ช่วยป้องกันปัญหาที่มองไม่เห็นทำให้เราไปร่วมงานได้อย่างสบายใจ และกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยไร้กังวล ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มีสติเป็นเครื่องคุ้มครอง และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งลี้ลับทั้งปวง สวัสดีครับ